แต่ลูกอ่ะก็ตัดสินใจลงประกวดแล้วไม่ใช่เหรอจ๊ะแล้วจะมาเปลี่ยนใจง่ายๆแบบเนี้ย ได้ไงอ่ะ
เปลี่ยนใจง่ายๆเหรอจ๊ะ
อุ้ย
นี่แม่ไม่นึกถึงใจของฉันบ้างหรือไงก็ฉันบอกแล้วว่าฉันน่ะกลัวเวที
โอ้ยก็น้าบอกแล้วไงว่าเดี๋ยวน้าจะให้สมภารนะมัน
ปูเสือก็ไม่เอา น้าโสพีนี่ก็
ใช่ หุบปากไปเลยแกสองคนแม่ลูกเนี่ย อีตัวแม่เนี่ยนะก็ยังพอทำเนา แต่อีตัวลูกเนี่ยสิสารแหน่นี่นะ หมูก็จะหามจะเอาคานเข้ามาสอด รู้ทั้งรู้ว่าอีนาลินเนี่ยมันเป็นคู่แข่งพกากองลูกสาวฉันยังเสือกไปช่วยเหลือมัน ไม่รู้จะมาทำไมอีมะเมียวอีลูกเมียน้อย
ใช่ เสียแรงที่ฉันอุตส่าห์คิดว่าเป็นน้อง แต่ที่ไหนได้ กลับกลายเป็นหอกข้างแคร่
น้องก็คงไม่ได้ตั้งใจมั้ง
ไม่ได้ตั้งใจอะไร อยากจะให้ฉันประกวดนักประกวดหนาอยากจะให้ฉันแพ้แล้วก็อับอายขายขี้หน้าเขาทั้งบางละสิ เสียแรงที่พ่ออุตส่าห์เอามาชุบเลี้ยงเป็นลูกจริงๆ
ที่จริงก็ไม่น่าพูดจารุนแรงขนาดนี้เลยนะพกากอง